มื้อนี้กบสายป่าจะพาพี่น้องมากราบไหว้สักการะขอพรหลวงปู่หลุบอยู่ที่วัดถ้ำจันทคราสบ้านม่วงนาอ่างตำบลจำปาโมงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
และนี่ก็คือ รูปปั้นพญางูจงอางครับ ผู้ปกปักรักษาเพิงหินแห่งนี้ครับหรือว่าอยู่ในภูเขาปู่หลุบแห่งนี้ครับ บริเวณรอบๆของพญางูจงอางที่เพิ่นเคยอยู่ครับ นี่ครับ จะเป็นหลืบเป็นโพรงเป็นถ้ำเข้าไปครับ นี่ครับ เป็น เป็นโพรงลงไปครับเป็นหูเป็นถ้ำลงไปครับ พญางูจงอางเพิ่นเลยอยู่ในนี้นะครับแต่ก็ และนี่ก็เป็นลูกหลานชาวบ้านม่วงครับผมที่เกิดอยู่กับหมู่บ้านนี้ครับ ก็เลยกบสายป่าก็อยากจะถามลูกๆว่า ลูกหลา เอ่อรูปปั้นงูนี่ ลูกหลานี่เกิดขึ้นมาเห็นเลยบ่
จ้ะ
แม่นแม่นบ่ตอนนี้อายุได้เท่าไหร่แล้วลูก
จ้ะ อ่าสิบเอ็ดแล้วค่ะ
สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือรูปปั้นนี่นี่ จำความได้นี่เห็นเลยแม่นบ่
จ้ะ
แล้วก็คือ ทำบริเวณนี้ มองอันงูพญางูจงอางอยู่นี่เพิ่นต้องมีตัวตนอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ
แล้วแล้วเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดรูปปั้นเพิ่นไว้
จ้ะ
เพื่อให้คนมากราบไหว้สักการะบูชา
จ้ะ
นี่ครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากลูกหลานบ้านเฮาครับผม เดี๋ยว จะให้ลูกหลานเฮาอันพาขึ้นไปกราบไหว้สักการะหลวงปู่ได้บ่ลูก
จ้ะ
ไปไป อ่ะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมากราบไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ครับ นี่ก็คือหลวงปู่ หลวงหลวงปู่หลุบครับและนี่คือป้ายชื่อเพิ่นครับ หลวงปู่หลุบครับ เสียงอาจจะรบกวนนิดนะครับผมเพราะว่าข้างล่างเพิ่นมีหมอลำครับ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นเข็มขัดนักมวยที่เพิ่นมาบนบาน อ่าขอพรจากปู่หลุบครับแล้วเพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นเลย น่าจะเอาเข็มขัดอ่ามาถวายครับผม เป็นเข็มขัดของนักมวยครับเพิ่นเลยเอามาถวายให้ปู่เพิ่นครับ เพราะว่าปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภไปครับขอพรแล้วเกิดประสบผลสำเร็จครับผม และนี่ก็คือ รูปปู่หลุบครับ